มาครับมาครับกับ สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ สวัสดีครับมาพบกับเซลล์โอ๊ตนะครับ วันนี้เดี๋ยวพามารีวิวกับ สี่ ประตู Highlander ทางด้านซ้ายนะครับเป็นเกรด L นะครับ ทางด้านขวาจะเป็นเกรด Z นะครับ เดี๋ยวไปดูความแตกต่างครับ สองคันนี้มีความแตกต่างกันมากน้อยเพียงใดครับ มองจากผิวเผินนะครับ ทางด้านหน้าไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูเจาะลึกกันครับ ว่ามีความแตกต่างอะไรกันบ้างครับ ไปเริ่มกันเลย โอเค คันนี้นะครับเป็นไฟหน้า by แอล อี ดี แล้วนะครับของ อีซูซุ อยู่ในหลอดเดียวกันทั้งหมดเลยครับ มีไฟหรี่ อยู่ในหลอดเดียวกับไฟ Daylight แบบนี้ครับ เป็นตัว L คว่ำแบบนี้เลย และไฟสูงไฟต่ำครับอยู่ในหลอดเดียวกันแล้วนะครับ โอเค กระจังด้านหน้านะครับเป็น triple two-tone ครับ เป็นสีดำด้าน สีเงิน และสีเทานะครับ แบบนี้เลย และโลโก้อีซูซุที่ขาดไม่ได้ครับ เป็นโลโก้อีซูซุชุบโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ รังผึ้งครับดีไซน์มาใหม่แล้วนะครับ มีรูระบายอากาศได้ดียิ่งขึ้น ดีไซน์สวยมากยิ่งขึ้นครับ ระบายความร้อนในห้องเครื่องได้ดีมากขึ้นนะครับ โอเค ไปต่อนะครับ คันนี้นะครับเป็นไฟตัดหมอกนะครับ ของตัว L นะครับ มีดีไซน์มาเหมือนกันเป็นออกสามเหลี่ยมสีดำด้านแบบนี้นะครับ ดูภายนอกเหมือนไม่แตกต่างนะครับ แต่ตรงนี้นะครับไฟตัดหมอกครับ ตัว L นะครับเป็นไฟไฮโดรเจนอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นตัว Z นะครับจะเป็นไฟ แอล อี ดี แล้วนะครับ นี่เลยเป็นไงกันบ้างครับ เดี๋ยวไปต่อด้านข้างนะครับ คันนี้ ล้อแม็กนะครับก็แตกต่างกันแล้วนะครับ ทางด้านตัว L นะครับเป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับ รัดด้วยยาง สองห้าห้าทับหกห้า นะครับ R อาร์ สิบเจ็ด นะครับ แบบนี้เลย และล้อแม็กเป็นออกลายใบพัดสีเงินแบบนี้เลยนะครับ แต่ทางด้านตัว Z นะครับ เป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นะครับ สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด และสีเงินแบบนี้ล้อแม็กแบบนี้ออกมีรูลวดลายคล้ายๆเขาควางแบบนี้นะครับ โอเค ทางด้านข้างครับมีโลโก้ Highlander แบบนี้มาให้ยังคงอยู่เหมือนเดิมทั้งสองตัวเลย และกระจกมองข้างครับเป็นไฟเลี้ยวแบบนี้มีสองสีครับสีเดียวกับตัวรถและสีดำด้านแบบนี้นะครับ และเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ โอเค เดี๋ยวไปต่อกันด้านหลังก่อนนะครับ มีอะไรบ้างนะครับคันนี้ คันนี้นะครับเป็น triple แอล อี ดี นะครับทั้งสองตัวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยว ไฟถอย และไฟเบรกนะครับ แยกกันคนละดวงแล้วนะครับ และมีไฟเลี้ยวไอ้ไฟเบรกนะครับ แบบนี้เลยสวยๆ ดีไซน์มาใหม่ๆ แบบนี้เลยนะครับ และกันชนท้ายนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถและสีดำด้านทั้งสองตัวทั้งตัว L และตัว Z นะครับ และมือเปิดเป็นชุบโครเมียมแบบนี้มีกล้องถอยหลังมาให้พร้อมทั้งสองตัวเลย และโลโก้ของตัว L ยังไม่มีมาให้นะครับแต่ถ้าเป็นตัว Z มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูฟังก์ชันด้านในครับของตัว L ก่อนเลยว่ามีอะไรให้เราได้ชมกันบ้างนะครับ โอเคทางประตูด้านข้างนะครับปุด้วยผ้านุ่มแบบนี้นะครับเป็นผ้าพรีเมียมเลยนะครับ ดีไซน์ออกนิมูระแบบนี้เลยมีลวดลายสีเทาคาดแบบนี้เลยนะครับและเปิดกระจกไฟฟ้าทั้งหมดแล้วนะครับทางด้านคนขับเป็น ปรับออโต้ได้นะครับ และมีเซ็นทรัลล็อกแบบนี้ให้ด้วยนะครับแต่ตัว L นี้นะครับไม่มีปรับกระจกไฟฟ้ามาให้นะครับแต่ตัว Z มีมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วและมีปุ่มจอยสติ๊กสามารถปรับองศากระจกมองข้างได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับมือเปิดแบบนี้นะครับของตัว L นะครับเป็นสีเงินแบบนี้แต่ถ้าเป็นตัว Z เป็นสีเงินเมทัลลิกนะครับ ทางด้านในนะครับเป็น ปุด้วยคอนโซลแบบนี้นะครับเป็นสีดำแบบนี้เลยเดี๋ยวดีไซน์ออกสีเทาคาดมี ลายแบบออกเพชรเพชร diamond นิดนึงนะครับ โอเคและมีช่องเก็บอุปกรณ์มาให้ด้วยกว้างๆแบบนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว L และตัว Z นะครับและมีไฟฉุกเฉินมาให้เป็นที่เรียบร้อย หน้าจอคันนี้นะครับเป็นหน้าจอขนาดแปดนิ้วแล้วนะครับจะเปิดให้ดูเลย โอเคเป็นหน้าจอขนาดแปด นิ้วแล้วดีไซน์มาใหม่ๆเลยนะครับสามารถเชื่อม Apple CarPlay และ Android Auto ได้ทั้งหมดแล้วแบบไร้สายได้เลยนะครับและบอกองศาของรถทั้งหมดแล้ววันที่ปฏิทินบอกทั้งหมดแล้วนี่ บอกองศารถว่ารถเราจอดไม่ตรงหรือว่าองศาสูงต่ำเพียงใดนะครับบอกทั้งหมดแล้วและมีตั้งค่าให้ทั้งหมดแล้วนะครับ นี่ครับ ตั้งค่าของกล้องนะครับว่าจะปิดเปิดเส้นกะระยะมีตั้งค่ามาให้เป็นที่เรียบร้อยทั้งหมดแล้วโอเค ทางด้านแอร์นะครับเป็นแอร์ manual อยู่นะครับใช้มือหมุนอยู่และมีตัวนี้ครับจะเป็นเกียร์หก speed นะครับยังไม่มีขึ้นเขาลงเขาแบบทางลาดชันมาให้นะครับแต่ถ้าเป็นเกียร์ออโต้มีปุ่มขึ้นเขาลงทางลาดชันมีมาให้พร้อมนะครับ โอเคฟังก์ชันที่พวงมาลัยคันนี้นะครับตัว L คันนี้มีฟังก์ชันทางด้านซ้ายทางด้านเดียวนะครับเป็นปุ่มสามารถ เลื่อนซ้ายขวาของวิทยุได้และรับสายวางสาย ได้และสั่งการด้วยเสียงได้นะครับหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับ ใหญ่ขึ้นเป็นขนาดเจ็ดนิ้วแล้ว แล้วนะครับ นี่เลยสวยๆแบบนี้เป็นอนาล็อกแบบนี้เลยครับ ทางวัดไมล์และวัดรอบเครื่องยนต์นะครับ โอเคเป็นไงบ้างครับสำหรับตัวนี้เบาะตัวนี้นะครับเป็นเบาะ ผ้านะครับของสไตล์นิมุระมีลวดลายแบบนี้ด้วยนะครับเป็นหนังเป็นผ้าพรีเมียมแบบนี้เลยเดี๋ยวไปต่อกัน คันถัดไปนะเป็นตัว Z นะครับ มีความแตกต่างมากน้อยเพียงใดนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ คันนี้ ด้านหน้าก็คล้ายๆกับตัว L นะครับ แค่แตกต่างกันแค่ว่าไฟตัดหมอกเป็นไฟ แอล อี ดี แล้วนะครับ โอเค ทางด้านข้างนะครับ คันนี้ก็เป็น แอล อี ดี รับไฟเลี้ยว และยังไม่มีจุดอับสัญญาณมาให้นะครับ ตัวนี้มีเฉพาะ แซด พี ขึ้นไปนะครับ โอเค และที่สำคัญตัวนี้นะครับ มี Security System สัญญาณกันขโมยมาให้นะครับ แต่ตัว L ยังไม่มีมาให้นะครับ โอเค ภายในดีไซน์มาใหม่ๆเลยครับ ปุด้วยหนังทั้งหมดแล้วเดินด้วยด้ายสีขาวแบบนี้ ด้านข้างมีลวดลายมากยิ่งขึ้นครับ สไตล์นิ้มสไตล์แบบออกมีเพชรเพชรนิดนึงแบบนี้เลย มีค่าสีเทาแบบนี้เลยนะครับ โอเค ไปต่อด้านในนะครับ ด้านในนะครับ คันนี้มีช่องเก็บเก็บอุปกรณ์เหมือนตัว L ทั้งหมดแล้วนะครับ โอเค มีไฟฉุกเฉิน มีมีตัวตัดแสงมาให้เรียบร้อยมาทั้งหมดแล้วนะครับ และหน้าจอคันนี้นะครับ เป็นหน้าจอขนาด แปด นิ้วแล้วนะครับ เหมือนกับตัว L เลย แต่มีฟังก์ชันมากกว่าตัว L นิดนึงนะครับ นี่ สามารถเลือกภาษาได้หรือว่าเลือกภาษาได้ทั้งหมดนะครับ และบอกองศารถด้วยและบอกล้อรถนะครับว่าล้อเราเราจอดเอียงหรือว่าไม่เอียงนะครับ นี่เดี๋ยวหมุนให้ดูเลย เห็นไหมครับ ถ้าเราหมุนไปทางด้านซ้ายมันจะบอกทั้งหมดเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ หรือว่าทางด้านขวาก็บอกทั้งหมดเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ เป็นไงครับ เทคโนโลยีจาก อีซูซุ ดีไซน์มาใหม่นะครับ บอกทั้งหมดแล้ว และเชื่อม Apple CarPlay และ Android Auto ได้ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวไปต่อที่แอร์นะครับ คันนี้ยังเป็นแอร์ manual อยู่ครับ คันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ธรรมดาเราก็มีนะครับ สามารถทักเข้ามาพูดคุยกันได้ และมีปุ่มขึ้นเขาลงเขาทางลาดชันมาให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวไปต่อหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับ คันนี้หน้าจอ เอ็ม ไอ ดี เป็นขนาด เจ็ด นิ้วแล้วนะครับ และมีบอกประตูทางด้านไหนเปิดปิดไม่สนิทครับ บอกทั้งหมดเลยนะครับ แต่ตัว L ยังไม่บอกครับ บอกแค่เปิดปิดประตู แต่ตัว Z นี้บอกทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นประตูหน้าหรือประตูหลังนะครับ เป็นเช่นนี้เลย และที่ฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะครับ คันนี้ทางด้านซ้ายเป็นเพิ่มเสียงลดเสียง ปรับคลื่นวิทยุ หรือรับสายวางสายได้ครับ สั่งการด้วยเสียง ทางด้านขวาครับเป็น Cruise Control ครับ ล็อกความเร็วอัตโนมัติได้นะครับ จนถึงจุดหยุดนิ่งเลย เป็นไงครับ ฟังก์ชันครบๆแบบนี้เลย และที่สำคัญครับ ตัวนี้ตัว Z นี้นะครับ ที่ปัดน้ำฝนนะครับ built-in มาใหม่ แบบหน่วงเวลาได้นะครับ และมีที่ฉีดน้ำฝนอยู่ในก้านปัดน้ำฝนเลยนะครับ แต่ตัว L ยังไม่มีนะครับ เป็นแค่หน่วงเวลาธรรมดาเฉยๆนะครับ และเบาะผ้าตัวนี้นะครับ ขออภัยครับ และตัว Z ตัวนี้ครับ เป็นเบาะหนังแล้วนะครับ เป็นเทคโนโลยี Coolmax ระบายความร้อนได้ดี ออกแบบสไตล์นิมูระมีรูระบายอากาศมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ สวยๆ ทรงสปอร์ตแบบนี้เลยนะครับ เป็นไงครับ ฟังก์ชันของตัว L และมีปุ่มการลื่นไถลมาให้ด้วยนะครับ แต่ตัว L ยังไม่มีมาให้นะครับ และปรับไฟได้ สาม ระดับแบบนี้เลย โอเค เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคันนี้ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับตัว Z คันนี้ครับ ฟังก์ชันครบๆแบบนี้เลย แตกต่างกันมากน้อยไหมครับ สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Z หรือตัว L แตกต่างกันมากน้อยเพียงใดผมสำหรับผมก็ว่าฟังก์ชันที่ว่าแตกต่างกันก็เยอะอยู่พอสมควรครับ แต่ท่านใดสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ อยากให้เซลล์โอ๊ตรีวิวตัวไหน สามารถคอมเมนต์มาได้เลยหรือว่าสายด่วนทักเข้ามาหาโอ๊ตได้นะครับ เซลล์โอ๊ตป้ายแดง หรือว่าสายด่วนมาหาโอ๊ตก็ได้ครับ ศูนย์ หก สอง สี่ สี่ เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง วันนี้โอ๊ตก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ